สวัสดีครับผม มาพบกันอีกแล้วครับมื้อนี้ มีแนวแซ่บๆ มาต้อนคือเก่าครับ ก้อยเอ็นแก้วแซ่บๆ พี่น้อง เคยกินบ่ครับ เอ็นแก้วเอามาก้อย ต้มเปื่อยๆ แซ่บๆ ครับ มา จึงมาพี่น้อง ก้อยเอ็นแก้วพี่น้อง น่ากินมาก ครับ เอ็นแก้วต้มเปื่อยๆ มาครับพี่น้อง ดูครับ เอ็นแก้วเปื่อยๆ ลูกโดด มาพี่น้อง มาพี่น้อง แซ่บๆ โอ้ ของแซ่บไม่หน่อยเลยพี่น้อง มาพี่น้อง คำสุดท้ายแซ่บๆ ครับ แซ่บๆ พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ มื้อสวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ